สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์วันนี้นั้นมีอยู่2เรื่องนะครับท่านผู้ชมที่ต้องจับมาเป็นประเด็นส่วนเรื่องของประยุทธ์ประวิตรนั้นวันนี้เว้นว่างไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ไหวครับท่านทำข่าวมาหลายวันแล้วนั้นเกือบจะเป็นหลายเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นปีเลยก็ได้นั้นส่งผลให้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะปวดหัวกระบาลกันเข้าไปใหญ่ครับท่านเลื่อนผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีสถานการณ์ของพระมหาไพรวัลย์ครับท่านได้ออกมาฟาดแหลกศรีสุวรรณไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมซัดว่าโง่และอวดฉลาดอะไรทำนองนี้นั้นพอผมได้ยินแล้วผมก็สะเทือนใจหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมจำจันอะไรสักอย่างจำนามสกุลไม่ได้บอกต้องยึดทรัพย์สินของพระมหาไพรวัลย์ครับท่านหลังลาสิกขาบทก็คือหลังศึกนั้นด้านพระมหาไพรวัลย์นะครับท่านผู้ชม top form อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวซัดโง่และอวดฉลาดชี้ถ้าเรียนกฎหมายมาแล้วโง่ได้ขนาดนี้มึงเรียนทำไมไม่ใช่เสียเวลาเรียนเปล่านะครับท่านผู้ชมก่อนยกข้อกฎหมายจดกฎหมายโต้กลับนายศรีสุวรรณครับท่านยังไม่หยุดถามจะให้คนบวชแล้วสึกเอาเงินทองไปเสวยสุขเหรออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นการผสมโรงครับท่านระหว่างศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้นะเนี่ยก็โดนพระมหาไพรวัลย์ครับท่านตอกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าจะตอกมันแค่ไหนโดยบางช่วงบางตอนนะครับวันนี้ก็ได้โพสต์ครับท่านสำหรับพระมหาไพรวัลย์ตอนนี้ได้เปลี่ยนเพจชื่อใน Facebook นะครับท่านผู้ชมเป็นไพรวัลย์วรรณบุตรแล้วครับท่านบอกว่าข้าวแม้แต่ทัพพีเดียวไม่เคยใส่ให้แต่เสลอวุ่นวายไม่ว่างเว้นอันนี้นี่ก็ทำให้บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกสะใจเหลือเกินหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกข่าวหนึ่งวันนี้จะพลาดไปไม่ได้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากศึกแบนลูกหนังนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยเมื่อคืนนั้นหลังจากที่ผมได้เห็นแฮชแท็กแบนลูกหนังนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกเอ๊ะมีช่อง YouTube หรือว่ามีเพจอะไรเกี่ยวกับลูกหนังแล้วก็ไปทำอะไรมาจนโดนแบนหรือเปล่าหรือว่าแบนวงการการบอลอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยสุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นปัญหาเรื้อราคาราคาซังมาตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งครับท่านโดยม็อบในตอนนั้นก็นำโดยใครแล้ววะสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าพันธมิตรกันเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่พันธมิตรที่ว่านี้ไม่ใช่ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรอันนั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างครับท่านพระเอกชื่อดังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมมาล้า ก่อนกาลเวลาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจนะเนี่ยเมื่อตอนเด็กๆครับท่านยังเด็กมากเลยนะเนี่ยผมนั้นเคยได้ดูเห็นอยู่นะเนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอยู่นั้นเพราะสวมบทไอ้ควาวไอ้อะไรวะไอ้ขาวกับทองกวาวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคุณตัวศรัณยูก็สวมบทนั้นด้วยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแฮชแท็กแบนลูกหนังนะครับท่านผู้ชมขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ทางด้านสื่อเกาหลีก็ได้ตีข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้แฮชแท็กแบนลูกสลิ่มมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็ top form ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดนแบนอย่างสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้มีคำถามมากมายเหลือเกินครับท่านโดยถ้าเกิดจากบรรดาสลิ่มนะครับท่านผู้ชมบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นการบูลลี่ไซเบอร์อะไรประมาณนี้แต่ในขณะที่คนเสื้อแดงหรือว่าน้องๆนักศึกษาที่ออกไป ชุมนุมประท้วงนั้นไม่ได้โดนบูลลี่นะครับท่านผู้ชมหรือจะโดนไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้น bullet มาด้วยครับท่านหรือว่ากระสุนนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อไปดีก็เดี๋ยวจะมาแถลงเรียบเรียงแถลงเรียนข่าวให้ฟังนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นั้นมาเริ่มที่มหาไพรวัลย์นะครับท่านผู้ชม เลยเลิกที่จะได้ทำการศึกนี้ก็อีก 3-4-5 วันใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นท่านทั้งหลายซื้อลอตเตอรี่เป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดถูกนั้นก็โอนสนับสนุนรายการด้วยนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะไม่มีจะกินหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจว่าท่านจะถูกแดกหรือว่าจะถูกได้เงินบางคนก็ถามกันมาไม่หยุดยั้งบอกทำไมสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วงนี้มันไม่ค่อยแบ่งผมก็บอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ฟาดมากพอสอครับท่านเอาละเว้ยพระมหาไพรวัลย์ฟาดศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมลั่นเสียเวลาเรียนกฎหมายปมอ้างทรัพย์สินต้องตกเป็นของวัดต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าตอนนี้ top form ไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนทางด้านสำนักพุทธนั้นก็ยืนยันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะยืนยันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องนั่งอ่านข่าวก่อนอันนี้มันไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็เดลินิวส่งเข้ามาฟังชัดๆเราแต่กูฟังไม่ได้ต้องอ่านพูดทำไมไม่รู้สำนักพุทธยืนยันครับท่านทรัพย์สินที่ถวายพระมหาไพรวัลย์ไม่ต้องคืนวัดนะครับท่านผู้ชมศรีสุวรรณหลงก็มาฟังข่าวนี้นะมึงจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยโดยส่วนการศึกสามารถเปล่งวาจาสึกกับพระสงฆ์ที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนได้ไม่จำเป็นต้องมีพิธีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยืนยันทรัพย์สินที่ถวายพระมหาไพรวัลย์ไม่ต้องคืนวัดครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมถ้าจับอย่างอื่นมองนั้นรับรองไม่เห็นครับท่านไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะมาโค้ดข่าวอย่างมันมือมันตีนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนทางด้านของ MGR ก็เนี่ยพระมหาไพรวัลย์ฉากกับศรีสุวรรณโง่แล้วอวดฉลาดจริงนะดอกไม่ใช่โง่แล้วอวดฉลาดปมตั้งคำถามถึงทรัพย์สินหลังศึกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลยพระมหาไพรวัลย์ฟาดแหลกศรีสุวรรณจะยึดทรัพย์หลังศึกโอ้ยเกิดก่อนนะมึงไงไม่ใช่เกิดก่อนทำไมเกิดทำไมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วก็โง่แล้วอวดฉลาดอีกอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วไม่สะเทือนใจเลยกูโดยพระมหาไพรวัลย์ก็ได้ฉะไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นายศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างนั้นขออภัยด้วยเว้ยเฮ้ยจำนามสกุลมันไม่ได้บอกต้องยึดทรัพย์พระสงฆ์หลังลาสิกขามหาไพรวัลย์ซัดโง่และอวดฉลาดชี้ถ้าเรียนกฎหมายมาแล้วโง่ขนาดนี้เสียเวลาเปล่าก่อนยกข้อกฎหมายโต้กลับนายศรีสุวรรณอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ายังไม่หยุดถามจะให้คนบวชแล้วสึกเอาเงินทองไปถวายสุขเหลืออะไรต่างๆนานานั้นโดยนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมพระมหาไพรวัลย์ก็ได้ออกมาระบุวันนี้นี้เลยครับท่านโดยระบุว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1623ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างที่อยู่ในสมณเพศนั้นเมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้นเว้นแต่พระภิกษุนั้นได้จำหน่ายไประหว่างการมีชีวิตหรืออะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ปัดฉิมลิขิตปลอทิ้งท้ายเรียนกฎหมายมาเพื่อที่โง่ขนาดนี้เสียเวลาเรียนเพื่อ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชม top form เพิ่มเติมครับท่านมหาไพรวัลย์ยังระบุฟาดถึงศรีสุวรรณไม่หยุดยั้งในคอมเมนต์ชนิดที่อ่านแล้วต้องซีดซาดซีดซาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยบอกกูยังไม่ตายสภาพแล้วก็สึกเมื่อไหร่ถ้าพูดจาส่งเดชอีกอาตมาจะเป็นฝ่ายฟ้องลุงบ้างล่ะนะไอ้ลุงในที่นี้นี่ก็ไม่ใช่หมายถึงประยุทธ์ประวิตรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าลุงไหนเหมือนกันครับท่านฟังอยู่อย่ายิ้มแล้วก็ในกรณีที่มีหนี้สินในขณะบวชเป็นพระนั้นทางวัดต้องรับผิดชอบด้วยไหมแล้วก็ศรีสุวรรณบอกทำไมต้องหนาวนี้พระก็บอกว่าทำไมต้องหนาวล่ะหิมะตกที่เมืองไทยเหรอหอยหอกเฮ้ยแม่มึงอ๋อไม่มีนี่ว่าทำไมต้องหนาวหิมะตกที่เมืองไทยเหรอเกิดมาทำไมก่อนสภาพ แล้วก็จำเนื้อไม่ค่อยได้แต่ขยันร้องนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรียบเรียงแถลงเรียนไขจากเบื้องต้นครับท่านตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาที่ข่าวกันนี้กันก่อนครับท่าน top form อย่างช่วงนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นลูกของพระเอกหนังชื่อดังครับท่านล้ำสุดๆนะครับแต่ว่าเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาตั้งแต่ช่วงนาตาปีแล้วหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้แฮชแท็กกระแสข่าวการแบนลูกหนังจนนำไปสู่ตอนนี้แฮชแท็กแบนลูกสลิ่มนะครับท่านผู้ชมพุ่งทะยาน top five top one ทวิตเตอร์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งที่ออกมานะครับท่านว่าอดีตที่ทำไว้นั้นเริ่มที่จะตามมาหลอกมาหลอนแล้วหรือเปล่านั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยหรือจะรู้นั่นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างครับท่านได้มีบทบาทอย่างยิ่งยวดหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสวมบทบาทเป็นแกนนำพันธมิตรอะไรว่าละลอก2ละลอก3อะไรนั่นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่อันนี้สื่อเกาหลีใต้ตีข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กแบนลูกหนังแต่ลูกหนังที่ว่านี้ไม่ใช่ฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมมันนั้นเดี๋ยวท่านจะนึกเข้าใจผิดเหมือนกับผมเมื่อคืนกูนึกว่าลูกบอล นึกว่าแบนวงการลูกหนังไม่ใช่นี่ว่าลูกสาวตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างครับท่านผู้ซึ่ง ขึ้นเวทีพันธมิตรอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสื่อเกาหลีพาดหัวแรงเปิดตัวลูกสาวเผด็จการครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้แต่งเติมเสริมเติมแต่งอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไอโอสลิมลอดช่องดักฟังมึงอย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวนี้ให้จบก่อนนะเว้ยเฮ้ยค่อยจับใจความไป ร้อยเรียงแถลงเรียงข่าวนายอะไรนั้นก็ไม่อาจจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านประเด็นจากการขุดนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวต่างมีการติดแฮชแท็กสาลิตาใช่ไหมวะสิทาราแล้วก็แฮชแท็กแบนลูกหนังซึ่งเป็นชื่อเล่นของเขาเมื่อคืนผมก็นึกว่าลูกบอลอะไรประมาณนี้พร้อมขุดประเด็นเรื่องในอดีตของตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างผู้เป็นพ่อแกนนำกปปสหรือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เรียกร้องการปฏิรูปต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวครับท่านโดยประเทศไทยเดือดดาลหลังลูกสาวของชายผู้สนับสนุนเผด็จการกำลังจะเดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ สำนักข่าวเกาหลีครับท่านได้นำกระแสข่าวดังกล่าวไปเผยแพร่ต่ออาทิอย่างที่ผมได้แถลงเรียนบอกไปแล้วเมื่อกี้นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยบอกว่าน่าจะกลับมานะแล้วก็เล่นหนังจากวงแล้วก็ไปเป็นนางเอก MV เพลงอะไรของประยุทธ์นั้นนะเนี่ยผมชอบเหลือเกินขอเวลาสันดานอีกนานอะไรเนี่ยอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะไปจัดรายการคืนความสวยคนในชาติอะไรต่างๆนั้นไม่มีเขียนว่ะไม่มีแต่ที่แน่ๆทางด้านท็อปนิวนะครับหลังจากใช่ไหมวะเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ขออภัยด้วยเว้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับท็อปนิวอันนี้ท็อปสตาร์นิว ท็อปนิวนั้นเมื่อวานก็มีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมที่บอกว่าปมพระมหาไพรวัลย์นั้นบวชมา18 ปีจนรวย300 กว่าล้านอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนั้นก็ได้มีการออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านนะไม่ได้เกี่ยวกับข่าวโดยทางด้านท็อปสตาร์นิวได้นำเสนอข่าวกระแสความไม่พอใจพร้อมพาดหัวข่าวแรงสุดขีดเปิดตัวลูกสาวจอมเผด็จการทำไมประเทศไทยถึงไม่พอใจเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ high key นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นคีย์สูงในการร้องนั้นซึ่งเขียนมาแบบนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยสีตาลานี้ซึ่งก็คือลูกสาวของตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างนะครับท่านผู้ชมแกนนำเสื้อเหลืองไม่หยุดยั้งนั้น อันนี้ล่าสุดครับท่านที่ชาวไทยมีกระแสไม่พอใจเช่นสีตาลากำลังจะเดบิวต์แต่ในคนวัยเดียวกันติดอยู่ในระบอบเผด็จการผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยติดคุกโดยที่ลูกหลานของผู้นำเผด็จการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในประเทศประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมพร้อมทั้งอธิบายประเด็นสังคมประชาธิปไตยและก็สภาพในประเทศไทยอย่างไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวครับท่านโดยปัจจุบันในประเทศไทยมีการประท้วงเพื่อประชาธิปไตยนั้นรุนแรงโดยผู้ประท้วงที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูประบอบ กูจะอ่านยังไงดีวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แบบอย่างของฉันก็คือคุณพ่อครับท่านก็นับว่าเป็นสิ่งที่เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเพราะว่าตัวลูกกับคนที่เป็นพ่อนั้นเป็นคนละคนกันนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่มีสำนักข่าวเข้าไปขุดไม่หยุดยั้งครับท่านไม่ทราบว่าเตรียมสอบเตรียมจอบเตรียมเสียมไปด้วยหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชม ก็ได้ขุดมาอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวครับท่านไม่ใช่ว่าเฉพาะปี59ไอ้49นะครับที่สนธิไม่ใช่อันนั้นระหว่างสนธิลิ้มทองกุลเป็นผู้ เป็นแกนนำอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนคนยึดอำนาจรัฐประหารนั่นก็คือสนธิบุญยรัตน์กลินครับท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมผ่านมายังไม่ทัน10 ปีนั้นปี57ก็ได้มีม็อบนกหวีดกปปสของนายสุเทพออกมาเป่านกหวีดนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะโดนไปตามๆกันนะครับท่านผู้ชมตามพ่อไปหรือเปล่านั้นก็ยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่อาจจะโดนแบนครับท่านแต่แบนในที่นี้นี่ไม่ใช่แบนซุปไก่สกัดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นการแบนไม่เอาผลงานแบบนี้ก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าสื่อเกาหลีตอนนี้นี้ถ้าเกิดสมมติอาจจะเป็นลิซ่าโมเดลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเลือก คนที่มีอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเริ่มต้นที่ศูนย์นั้นไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมก็ยังใช้อะไรตีให้มันขึ้นไปได้ครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติเริ่มต้นมาจากติดลบนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวถ้าเกิดผมเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่จะมาเดบิวต์อันนี้แล้วก็ผมก็จะต้องตั้งคำถามนะเนี่ยถ้าเป็นผมนะบอกเฮ้ยทำไมเราต้องมาเสีย อะไรสักอย่างหนึ่งกับเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ยโดยสามารถจะเปลี่ยนตัวได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและถ้าเกิดสมมติผมเป็นเจ้าของค่ายนี้ผมคงจะไม่เอาเงินมาลงทุนในเรื่องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนคนครับท่านหรือไม่อย่างไรนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ข่าวว่าสลิ่มลอดช่องหลายคนกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยบอกว่าแบบนี้เนี่ยเป็นการไซเบอร์บูลลี่อะไรสักอย่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจเด็กๆที่ออกมาชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆนานานี้เรียกร้องชีวิตที่ดีขึ้นนี้โดนบูลลี่หรือไม่ไม่แน่ใจแต่ bullet นั้นโดนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่ว่าไอ้ bullet ที่ว่านี้ต้องเติมสักหน่อยเว้ยเฮ้ยยาง bullet ยางก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้อดีตกำลังจะตามไล่ล่าหลอกหลอนอย่างไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านส่งผลให้ปัจจุบันตอนนี้นั้นเธออาจที่จะต้องกลับมาประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็เชียร์นะเนี่ยเชียร์ให้มันรู้ไปครับท่านว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรกับมันต่อไปดีล่าสุดครับท่านลูกสาวของศรัณยูก็จางลูกหนังเคลื่อนไหวล่าสุดหลังดราม่าสนั่นลั่นทุ่งแบนลูกหนังนะครับท่านผู้ชมติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามเดือนข้ามคืนกันเลยทีเดียวก็เคลื่อนไหวอะไรของมันว่าเนี่ยต้านดราม่าไม่ไหวปิดคอมเมนต์ IG ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าข่าวนี้นั้นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมและประชาชนท่านใดนั้นไม่รู้เหมือนกันครับท่านมันบอกว่าเนี่ยมึงก็เป็นสลิ่มอะไรประมาณนี้แน่ให้มึงไปหารูปที่กูไปเป่านกหวีดมาให้ได้แม้แต่รูปเดียวนะเว้ยเฮ้ยกูจะให้มึง100,000ถ้าเกิดตอนนี้นะยังเพิ่งมายังไม่มีเดี๋ยวเอามาให้ก่อนเดี๋ยวจะเอาบ้านไปจำนองแล้วก็จะได้เอาเงิน100,000นี่ยื่นไปให้นะครับท่านผู้ชมทำไมหลายคนถามเฮ้ยทำไมนัดลงทุนเยอะขนาดนี้มีเงินเหรอบอกตรงๆแล้วครับท่านผู้ชมมีแต่มีไม่ถึงครับท่านขาดอีกประมาณ 98,000 บาทถึงจะครบแสนแต่ที่แน่ๆที่กล้าพูดออกไปแบบนี้นั้นเพราะว่าผมมั่นหน้านะครับท่านผู้ชมเรียกว่ามั่นโหนกก็ได้เพราะว่าผมไม่เคยไปเป่านกหวีดแล้วก็ไปเดินตามตูดไอ้เทือกอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่เอามาเรียบเรียงแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาครับท่านด่วนปล่อยตัวลุงมนัสยาพ้นเรือนจำวันนี้ศาลอาญาใต้แล้วก็ศาลอยุธยาให้ประกันตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาครับท่านอันนี้ก็จะน่าจะเข้าข่าย เหมือนกับองซานซูจีเข้าไปทุกทีแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันคิดว่าจะไม่พูดเรื่องของประยุทธ์ประวิตรแล้วแต่แม่มึงเอ้ยกูเปิดมาเจอข่าวแบบนี้ทุกทีทุกวี่ทุกวันนี้เริ่มหลอนแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์นั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ขอพรคำชะโนดมึงขอให้มึงออกไปไส้หอกไอ้ไม่มีนี่หว่าประยุทธ์ขอพรคำชะโนดให้ประเทศเจริญโอ้โห ถ้าประยุทธ์จะขอพรให้ประเทศเจริญนี้อย่างแรกเนี่ยประชาชนก็บอกมานะเนี่ยมึงออกไปซะอย่างแรกเลยจะได้เจริญครับท่านส่วนประวิตรเดินไม่ไหวแล้วมึงไปทำไมหายเวรไม่มีโทษขออภัยฟังอยู่ก็ รอด้านนอกนะครับท่านผู้ชมประวิตรเดินไม่ไหวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้3คนแห่4คนหาม3คนแห่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเดินก็ไม่ค่อยจะรอดแล้วเดินแต่ละทีนั้นตัวก็สั่นนะเนี่ยณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ช่างบังอาจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมมากล่าวหาว่าพลเอกประวิตรของผมนั้นอยากจะเป็นนายกจนตัวสั่นหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปสมัครกลุ่มอหตนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มอะไรเหมือนกันแต่ว่าเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างของณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีอะไรครับท่านนับเลขเฉยๆนะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าฉากหลังวันนี้จะดูดีขึ้นมาเล็กน้อยถึงขนาดหนักนะครับท่านผู้ชมโนสลิมลอดช่องอยู่ข้างหลังครับท่านตอนนี้ก็จะเอามาใส่ก็ไม่ทันได้นะครับท่านผู้ชมว่าสาเหตุนี้ตอนนี้ช่วงนี้อากาศเริ่มจะหนาวขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านส่งผลให้ผ้าไม่แห้งสูทดำก็รอรีดอยู่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีส่วนประยุทธ์มันจะขอพรอะไรนั้นก็ช่างมันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดขอพรให้ดีนั้นต้องขอพรฮับหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับท่านอันนี้เขาไหว้มนต์สวดมนต์อะไรขอพรอะไรนี่ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนม็อบอุดรครับท่านโผต้านประยุทธ์ไม่หยุดยั้งส่วนตำรวจงัดล่มดำแล้วก็ป้ายเชียร์มาบางวันนายกเคืองตานะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมมึงไม่เคืองยายบ้างมาอ๋อไม่มีแค่เคืองตาอย่างเดียวครับท่านก็เป็นการเลียอย่างไม่หยุดยั้งเลยหรือเปล่าประชาชนชอบพูดมาแบบนี้ผมก็บอกว่า แล้วแต่ครับท่านก็เป็น มันจะมีคำว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับท่านผู้ชมเขียนไว้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะตัวย่อของคิดวิเคราะห์แยกแยะนี่ก็ let it be ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องสถานการณ์ของสื่อเกาหลีตีข่าวพาดหัวข่าวแรงมากโอ้ยต่างๆนานาอันนี้ก็อีกอันหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยเว็บเกาหลีตีข่าวกระแสแบนลูกหนังลูกสาวศรัณยูวงศ์กระจ่างนะครับท่านผู้ชมอดีตแกนนำพันธมิตรผู้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนั้นเตรียมเดบิวต์วงเคป๊อปครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ประเทศไทยนี้ประชาชนทั้งหลายรวมถึงบรรดาเหล่าสลิ่มลอดช่องนั้นก็ออกมาบอกว่าเนี่ยทำไมถึงไม่ให้โอกาสอะไรเธอประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจะให้โอกาสหรือจะไม่ให้โอกาสนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจเรามีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเกาหลีใต้นี่ก็เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบไม่สนับสนุนเผด็จการโดยและทางเกาหลีมักจะให้ความสัมพันธ์กับภูมิหลังของศิลปินอย่างยิ่งยวดนะครับท่านผู้ชมจึงขอให้ต้นสังกัดเกาหลีพิจารณาเรื่องการเดบิวต์ลูกหนังสีตาลาสลาสีอะไรด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่กะลาสีเรือนะครับท่านผู้ชมอันนั้นเขาออกเรือไปส่วนคนไทยกลุ่มนี้ยังได้เปรียบเทียบว่าคนที่สนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์ก็ไม่ต่างอะไรจากคนเกาหลีที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีซุนดูฮวานไม่รู้ว่าดูอะไรของมันนะครับท่านผู้ชมอ่านประมาณนี้แล้วกันอดีตนายพลที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีจากการยึดอำนาจรัฐประหารเมื่อปี 2522 นะครับท่านผู้ชมแล้วมันก็เพิ่งรีบด่วนตายไปเมื่อ 7-8 วันที่แล้วครับท่านจะไปเคาะเรียกมันจากในหลุมปักปักปักถามมีอะไร บอกยมบาลอย่าเพิ่งให้มันตายลุกขึ้นมาก่อนจากหลุมแบบนี้ไม่มีครับท่านบอกให้ฟังเฉยๆหลังจากประธานาธิบดีไอ้คนเมื่อที่ตายไปเมื่อ 7-8 วันก่อนนี้นะครับท่านผู้ชมทำรัฐประหารเมื่อปี 2522 จนเกิดการเรียกร้องประชาธิปไตยครั้งใหญ่ในเกาหลีใต้และลูกหลานของคนที่เคยสนับสนุนไอ้พวกเผด็จการนี้ก็ยังถูกคนเกาหลีนะครับท่านผู้ชมสาปส่งสาปแช่งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยอดีตมีได้นะครับท่านผู้ชมอดีตจะมีได้หรือจะมีดีนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดสิ่งใดที่คุณทำไว้และมันค่อนข้างที่จะอุบาทว์อัปปีนั้นอันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมสักวันหนึ่งมันก็จะมาตามล่ามึงเองครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นนะครับท่านผู้ชมหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน